เอาละค่ะมาดูบรรยากาศช่วงเย็นกันบ้างก็ยังคงไม่ได้ขยับไปไหนมากสักเท่าไหร่นะคะพี่กัสจากช่วงเช้า
ใช่ครับก็คงยังเป็นภาพเดิมๆจากช่วงเช้าที่เราคุยกันมาเนาะว่ามัน
ค่ะ
<coughs> คือเรามองช่วงนี้ก็คงมองที่ตรงแนวเส้น10วันนะฮะ1390ถ้าไม่หลุดแนวนี้ก็ไม่ได้มีอะไร นะครับก็ยังมองว่า
390 อืม
ก็ยังมองว่าย่อมายังเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นรอบได้นะฮะส่วน
ค่ะ
แนวต้านสำคัญรอบนี้ก็จะเป็นที่บริเวณ1410นะแนวเส้น50วันนะครับก็คงต้องผ่านตรงเนี้ยขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ อืม โอเคแล้วระหว่างนี้เราจะวางกลยุทธ์การเล่นยังไงดีคะ
ช่วงนี้ก็จริงๆ ต้องเรียนอย่างนี้นะว่าช่วงนี้เนี่ยตัวเม็ดเงินสำคัญเนี่ยเป็นเม็ดเงินของกองทุนนะครับเมื่อเช้านี้ก็โชว์ให้ดูชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงจะต้องเน้นไปหุ้นไซส์กลางถึงใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าเราเล่นเพื่อรองรับเม็ดเงินของพวกกองทุน
ค่ะ
ESG อะไรพวกเนี้ยนะที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
การวางกลยุทธ์ช่วงนี้ก็คงจะเน้นหุ้นใหญ่แหละนะฮะที่เป็นเป้าหมายพวกหุ้น
อืม
ESG อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้าใครบอกโอ้โห ESG มีตั้งหลายร้อยตัวนึกไม่ออกนะฮะก็
ค่ะ
ตัวที่ผม มีอยู่4ตัวนะฮะที่ผมเน้นในช่วงนี้นะครับก็คือตัวแรกเป็นตัวคาราบาว
คาราบาว 4BG
วันนี้ก็ขึ้นมานะฮะจากช่วงเช้าใช่
แบบช่วยได้ทีเดียวตัวเลย ค่ะ
ครับผมตัวนี้ ก็เป็นเป้าหมายเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของงบ Q4 ยังมองว่าน่าจะยังเติบโตได้ดีนะครับจากเรื่องของตัวธุรกิจเบียร์นะฮะแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนก๊าซแล้วก็อลูมิเนียมที่ลดลงนะครับอันนี้เป็นตัวที่แบบเรียกว่าแนะนำมาต่อเนื่องเนาะหลาย
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
เป็นเดือนๆแล้วแหละเนาะ
ค่ะ
ก็เป้าหมายพื้นฐานอยู่ประมาณ94บาท
94 บาทนะคะ
ครับ แล้วก็ WHA นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น เป้าหมายนะครับในส่วนของทางด้าน
ค่ะ
คือจะบอกเป้าหมายก็คงไม่ใช่เอาเป็นว่าเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะฮะแล้วก็พวกกองทุนเนี่ยน่าจะยังเล็งๆในการสะสมเพิ่มได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้เหมือนกันนะสตอรี่คือตัวนิคมเนี่ยน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ย สนับสนุนเรื่องของการลงทุน นะครับเพราะนั้นก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวโรงไฟฟ้าเนาะ GPSC
ESC
นะครับแต่ว่าตัวนี้นิดนึงนะครับก็คือมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้แหละนะครับเพราะว่าตัว บอนด์ยิวที่ลงนะแต่ว่าตรงนี้นักลงทุนต้องสังเกตในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนิดนึงนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันราคาน้ำมันมันขึ้นแรงๆเนี่ยก็อาจจะต้องดูจังหวะในการ
ค่ะ
take profit หรือว่าเล่นรอบไปนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าบอกว่าโอ้ยอย่างนั้นไม่ไหวอ่ะฉันเอาแบบขอหุ้นที่แบบ ค่อยๆไป
เซฟๆก่อน
เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็มาดู Advance แล้วกันนะครับ
แอดวานนะคะ
ครับก็เป็น4 ตัวเนาะ
แอดวานดูราคาเป้าหมาย
แอดวานราคาเป้าหมายอยู่ประมาณ250นะฮะราคาพื้นฐานเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะนิ่งๆนิดนึงนะฮะ
150 ค่ะ โอเคพี่การเหมือนพี่การเคยพูดถึงหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลไว้ด้วยอันนี้ยัง
อืม
มีมุมมองเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมครับ BDMS ยังเป็นตัวที่สามารถที่สะสมได้นะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่า มันจะอึดอัดนิดนึงแหละช่วงนี้
ค่ะ
นะฮะอึดอัดนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะทีนี้เราไปดูตัวของ TFEX กันบ้าง
ได้ครับก็ทีเฟกก็ต่อเนื่องจากช่วงเช้าแหละก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็ถ้าราคามัน
ค่ะ
ไม่ได้หลุดตรงโซนเนี้ย 860ตรงเนี้ยลงมานะฮะผมก็ยังมองว่ายังเป็นจังหวะในการเปิดลองอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า
อันนี้ผมว่าไม่ยากนะ TFEX ช่วงนี้ไม่ยากมาก นั่นคุณลองดูเส้นสีม่วงสิ
ค่ะ เขายืนเหนือเส้นนะคะพี่การ
อ๋อใช่เมื่อไหร่ก็ตามยืนเหนือเส้นเนี่ย นะหรือว่าถ้ายืนใต้เส้นเห็นไหมมันจะมีรอบให้ได้เล่นนะ
ค่ะ อ๋อเกาะตามเส้นเลยนะจะว่าไป <chuckles>
ประมาณสัก ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คือตรงเนี้ยประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยผมว่ามันเล่นได้นะ มันไม่ได้สะบัดมากคือมันมีรอบให้เล่น
ค่ะ อืม มีรอบ
นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เกาะเส้นนี้ไปก่อนนะครับ
ค่ะโอเคเอาล่ะแล้วทองราคายากไหม
ทองยากทองช่วงนี้ยากต้องอย่างนี้เลยเพราะว่าคือเทรนด์น่ะมันขึ้นเนาะเพราะว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมันยืนเหนือทุกเส้นเนาะเห็นไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
โอ้แต่ว่าเมื่อเช้านี้อธิบายให้ดูไปแล้วนะครับว่าตัวเนี้ย indicator เนี่ยขยายให้ดูใหญ่ๆเนี่ยฮะ MACD มันลงเห็นไหมมันตัดตัว
อ๋อมันยัง สวนทางกัน
signal เนี่ยลงมาเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันตัดลง
อา
เออไอไซก็ออกแฟตแฟต
ค่ะ
เออเนี่ยมันทำให้แบบ มันบวกแต่มันบวกไม่สุดอ่ะ
<chuckles> ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะเมื่อเช้าที่เราคุยกัน
เออมันก้ำกึ่งก็เลยคิดว่าแบบเออยังให้ลองแหละแต่ว่าถ้าคือลองแบบ
ค่ะ
ย่อลองอะไรเงี้ยเนาะ
อืม เป็นยอดดอกนะ
อืม ย่อลองนะครับแล้วก็แนว cut loss เนี่ยวางเอาไว้ประมาณสักสอง โลนี้นะฮะประมาณ2020ประมาณนี้
ค่ะอ๋อ2020ได้เลยเบื้องต้นก็ครบถ้วนแล้วล่ะทีนี้ก็จะมีคำถามจากพี่นักลงทุนนะคะทั้ง2ช่องทางเลยทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะสำหรับตัว YouTube เนี่ยมีถามมาถึงตัวของ OSP ค่ะขอคำแนะนำด้วยมีทุนอยู่22บาท
ก็แนะนำถือต่อนะครับตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่เป็นภาพการกลับตัวอะไรที่ชัดเจน
ค่ะ
เออเนาะคือจริงๆเนี่ยอยากให้นักลงทุนได้เข้าใจหลักในการเล่น เล่นเด้งเนี่ยนะฮะคือจริงๆคือช่วงเช้าเนี่ยมีพูดไปละ
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะที่เรายกตัวอย่าง
ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่า
TU จำได้เลย
จำได้เนาะ
<laughs> ค่ะ TU
เนี่ย OSP เนี่ยนะถ้าเราเอาหลักของช่วงเช้าที่เราพูดกันเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าราคาหุ้นเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเส้น10เส้น50 200อะไรเงี้ย นั่นคือคุณไม่ควรเล่น
ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณไม่ควรเล่นนะแล้วที่ถามมาบอกว่าฉันติดอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็ยังไม่แนะนำให้คุณมาซื้อถัวเฉลี่ยถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะมันยังไม่ได้จุดที่คุณควรจะเข้ามาเล่น
อืม
ถูกไหมฮะเพราะนั้นถ้าถามผมก็คือแค่รอ
ค่ะ อือฮึ
นะฮะแค่รอ
รอ
แต่ว่าจะแบบต้องคัดลอสอะไรไหมผมว่าก็คงไม่ถึงขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นหุ้นที่แบบขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะฮะก็คือถือรอได้นะฮะแต่ว่าจังหวะของการถัวจังหวะ
ค่ะ
การเพิ่มพอร์ตอะไรเงี้ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะให้มันกลับมายืนพวกเส้นค่าเฉลี่ยอะไรพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลยทีนี้ไปดูจากฝั่ง Facebook บ้างมีถามมาตัวของทีมค่ะแนวรับแนวต้าน TEAM
ทีมเหรอฮะ
ค่ะ แนวรับแนวต้านค่ะ
ทีมก็ดูแนวรับประมาณ 5.30 บาทกันแล้วกันนะครับส่วนแนวต้านก็
ค่ะ
เส้น10วันเนาะ5บาทไอ้โทษทีเส้น200วันเนาะ 5.60 บาทนะครับ
ค่ะ
5.60 บาทประมาณโซนนั้นแล้วก็ผ่านได้ ก็ไปประมาณ 5.90 บาทถึงนะฮะ
อาได้เลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะถามมาตัวปตทสผค่ะ ไม่ได้ถามว่าจะขออะไร <laughs> เอาเป็นกลางๆแล้วกันนะ
สผ
ส ผ
ก็อยู่ในช่วง rebound เนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ยืนอะไรเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่ารอนิดนึงกันแล้วกันนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องรอยืนประมาณสัก147อะไรเงี้ยนะฮะยืนให้ได้แล้วค่อยดูจังหวะในการเข้าซื้อกันแล้วกันนะตอนนี้ก็รีรอไปนิดนึงนะฮะ
รอก่อนนะ ได้เลยค่ะไปดูคำถามต่อไปบ้าง มีไหมคะวันนี้พี่ๆดูเงียบๆเหมือนกันนะเนี่ยปิดจอไปเที่ยวกันหรือยังเอ่ย <laughs> เอาละค่ะคำถามต่อไปพี่การ์ดมีถามมาตัวของ 4PO ค่ะ
CPO ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้เนาะเนี่ยนะฮะราคาหุ้นเนี่ยมันเด้งถึงไหม
ค่ะ
พอมันเด้งขึ้นมายืนเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลยตัวนี้เห็นไหม
อืม อ๋อเหนือเส้นค่าเฉลี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยอย่าเล่นตรงนี้อย่าเล่นเนาะ
ค่ะ
พอมันเด้งขึ้นมาปั๊บเนี่ย เนี่ยนะฮะคุณเล่นเห็นไหมปุ๊บมีรอบไหม
อืม
เห็นไหมมันไม่ยากเลยจริงๆอ่ะ
<chuckles> รอบเลยนะ
ที่เอามาแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยมันไม่ยากจริงๆนะครับคือใช้ได้แน่นอนผมกล้าบอกแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ได้
ค่ะ
100% นะเนาะมันก็มี
ค่ะ
ข้อผิดพลาดอะไรของมันตาม ตามภาวะตลาดนี่แหละนะแต่ว่าหลักการทั่วๆไป
มีจุดประกอบด้วย
ทั่วๆไปเนี่ยใช้ได้นะครับไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหเข้าปุ๊บฉันผิดทุกรอบอะไรมันเป็นไปไม่ได้เนาะ
อืม ค่ะ <chuckles>
ก็เล่นได้นะฮะเล่นได้แนวรับก็
อายัง ตัวกรอง ด่านหนึ่ง ค่ะ
แนวรับก็ประมาณ 54.5 เนาะส่วนแนวต้านก็ประมาณโซนนี้นะครับประมาณ
อา
5758
ได้เลยต่อไปนะคะมีถามมาตัวไทยคมค่ะ
ไทยคมก็เป็นสัญญาณที่ดีนะสัญญาณในการเก็งกำไรเช่นกันนะฮะตรงนี้อาจจะมีติดแนวต้านนิดนึงนะประมาณ13บาทเนี่ยโซนเส้น200วัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ตรงนั้นถ้าผ่านได้ก็ไปลุ้นแถว
อือฮึ
14บาทเนาะอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่เก็งกำไรได้นะฮะ
ค่ะ ได้ มีถามมา GC ค่ะแนวโน้มขึ้นหรือลงคะ
ปตท GC เหรอฮะ
ค่ะ แนวโน้มขึ้นหรือแนวโน้มลง
ป ตท GC วันนี้มันชัดเจนอยู่นะ
ค่ะ ลงโหแท่งแดงยาว
แท่งแดงขนาดนี้มันชัดเจนเนาะ คือ GC มันโดนในเรื่องของทางด้านรัฐบาลที่จะเข้ามาแก้ไขในเรื่องของการปรับสูตรการคิดต้นทุนตัวราคาแก๊สเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้มันโดนเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าปตท.มีการ ขยับราคาการขายแก๊สเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แน่นอนนะคือต้นทุนตัวปตท GC เนี่ยเขารับตัวแก๊สเนี่ยมาจากปตท.
อืม
เพราะนั้นพอต้นทุนขึ้นอันนี้ก็แน่นอนอ่ะคุณก็โดนเต็มๆนะครับเพราะนั้นก็ไม่แปลกใจว่า
ค่ะ
ตัวแท่งแดงยาวๆแบบนี้วันนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะแนวโน้มลงเนาะ
ผมว่ารอนะถ้าเป็นอย่างนี้นะรอดีกว่า
ค่ะ ได้เลยอ่ะตัวสุดท้ายแล้วกันพี่การคะมีถามมาตัวของ i2 i2 ค่ะ ขอมุมมองพี่กัดหน่อย
ไอทูก็เป็นภาพของการเก็งกำไรแหละนะฮะแต่ว่าตรงนี้ต้องยอมรับว่าผมไม่รู้ story นะฮะ
อ๋อ
ไม่รู้ story เพราะว่าหุ้นเล็กๆช่วงนี้ก็เห็นมีวิ่งกันเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะครับก็ทั้งคุณที่จะเล่นหุ้นเล็กต้องติดตาม story ดีๆเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เม็ดเงินที่เข้ามาพยุงดัชนีเนี่ย
ค่ะ
ผมอธิบายให้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นเม็ดเงินจากกองทุน
กองทุน
ESG หรืออะไรก็ว่าไป RMF อะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แต่คุณเลือกที่จะเล่นหุ้นเล็กที่ไม่ใช่เป้าหมายของกองทุนคุณจะต้อง
อา รับฟัง
ทำการบ้านดีๆโอเคเนาะ
ค่ะ อืม
นะครับไม่ใช่บอกว่าหุ้นขึ้นนะบวก5จุดบวก7จุดปุ๊บเนี่ยโอ้มันเล่นได้ทุกตัวไม่ใช่นะฮะนักทุนมันอาจจะเล่นวันเดียว2วันแล้วมันเลิกก็เป็นไปได้
ค่ะ
นั้นคุณจะต้อง เตรียมตัวให้พร้อมนะแต่ว่าถ้าคุณเล่นหุ้นเป็นไซส์กลางเนี่ยหรือไซส์ใหญ่เนี่ยที่เป็นแบบพวกเป็นเป้าหมายของเม็ดเงินจากกองทุนพวกเนี้ยผมเชื่อว่ามันเล่นได้เรื่อยๆ นึกภาพออกไหมมันจะไล่เรื่อยๆเพราะว่าตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยมันยังมีเม็ดเงินพวกเนี้ยเข้ามาอยู่ทุกวันทุกวันแหละ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดดีๆนะว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกของรอบนี้คือใคร แล้วคุณโฟกัสไปที่หุ้นที่เม็ดเงินพวกเนี้ยมันจะเข้ามาซื้อเนาะมันจะได้เปรียบอ่ะนะฮะดีกว่าแบบเหวี่ยงแหตัวนี้มั่งเดือนนี้มั่งอะไรเงี้ยนะฮะมันจะทำให้
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะกลับไปวนวังวนเดิมอ่ะเวลา
ค่ะ
นึกภาพออกไหมเวลาแบบ เล่นหุ้นเล็กเวลามันวิ่งแรงๆเนาะแล้วเวลาติดมันก็ลงแรงแล้วพอติดก็ไม่คับ
ออก
เสร็จก็ติดไปยาวๆมันจะวนๆอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้น ค่อยๆเปลี่ยนพฤติคือเหมือนว่าคุณต้องจับจุดให้ได้ก่อนนะฮะว่าช่วงนี้
ค่ะ
ใครเป็นคนเล่น
อืม
แล้วคุณก็โฟกัสในหุ้นที่เขาเล่น
เล่น
อันนั้นน่ะมันถึงจะเป็นหลักที่ถูกต้อง
โอ้โฮวันนี้จบได้แบบเคลียร์มากเลย <chuckles>
เพราะนั้นไอทูถามว่าเล่นได้ไหมถ้ากราฟเล่นได้
ค่ะ อืม
แต่ถามว่าอยากจะแนะนำให้เล่นไหมไม่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้คือกองทุนเป็นเงินจากกองทุนที่เข้ามา
เพราะฉะนั้น
คุณจะต้องโฟกัสที่หุ้นกลางกับใหญ่
กลางใหญ่
ใช่
ชัดเจน ได้เลยค่ะพี่การ์ดวันนี้ข้อมูลครบถ้วนมากๆขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากพี่กัจจังค่ะคุณชัยยศ จิวางกูรนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.กรุงศรีนะคะสามารถติดตามคำแนะนำดีๆแบบนี้ได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสเลยนะคะทั้งช่วงเช้าในช่วงของหุ้นทิ่มตานะคะต่อเนื่องจับจังหวะลงทุนและรวมถึงช่วงเย็นก่อนปิดตลาดด้วยนะคะก็ติด